สวัสดีค่ะแม่คะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้สาวน้ำยืนแวะมาขุดข่าเกษตรแดงใหญ่
<laughs>
<laughs> อยู่ที่สวนแม่ใบเนาะค่ะเนาะ
จ้า
แม่ท่องใบ
จ้า คุณแม่ทองใบ
หอมวง
ค่ะคุณพ่อ
บ้านนาคองบ้านในตำบลไร่ใต้
<laughs> คุณพ่อหยังคะวันนี้
พ่อคำตันครับ
คุณพ่อคำตันเนาะอยู่ที่จ้าอยู่ที่
ตันหอมวง
บ้านนาคองเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า นาคองหมู่12จ้า
จ้า กับพอดีพี่น้องคะมาขุดข่าเกษตรแดงใหญ่ปรากฏว่าเห็นแม่กำลัง ปอกข่า แดงน้อยข่าตาแดงนั่นเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าข่าพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
จ้า จ้าแม่
แดงพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
จ้า แม่คะแม่ปลูกข่าแดงน้อยเนี่ยมาประมาณจักปีแล้วคะแม่
วางเช้านี่ล่ะ <laughs>
<laughs> วาง20ปีนี่แล้วบ่
จ้า
อ๋อค่ะ
วางเช้านี่ล่ะ
ค่ะแม่
ตั้งแต่ตั้งหน้า
จ้ะปลูกสับหน่อขายมาเรื่อยๆแบบนี้จ้ะ
จ้า เอาแบบใหม่ๆนี่ล่ะเอาวางเช้าคันสิว่าแต่พร้อมนาพู้นมันโดนโพดนะ
<laughs> เอาแบบใหม่ๆนี่ล่ะว่าซั่นเถาะเนาะอ๋อ
จ้า มัน30 กว่าปีแล้วเนาะ
จ้ะๆ
แต่ว่าก็มีมาตลอดปลูกมาตลอด แต่ว่ามันก็บ่ทันเป็นสินค้ามาปานนี้แต่ก่อนสมัยก่อนนั่นผักกำละบาทกำ50นะ
ค่ะ ค่ะ
ขายกันนะ
แต่ก็ขายมาตลอด
ขายอยู่ค่ะ ขายตลอดอยู่
อืมขายตลอด
แต่ จ้า
แล้วมาพอมาเป็นแบบว่ามีตลาดมีหยังให้เราได้เอาไปขายนี่ประมาณจัก20ปีมานี่แม่นบ่คะแม่
จ้า
ป๊าดพี่น้องเอ๊ย <laughs> ตาพร้อม
แต่ก่อนนี่มันจะขายแบบว่างขายให้ชาวบ้านเขา
ค่ะ อืม
เลาะหนทางถนนนะมันบ่มีตลาดแต่ก่อนนั่น
อ๋อขายจั่งใดนะคะแม่
ทาง บันไดเหนือนั่นนะแต่ก่อนก็สิอยู่
ค่ะ
ตลาด
อบต.เรานี่นะ
เขามีตลาดทุกมื้ออยู่นี่
ค่ะๆเป็นตลาดริมทางบ่คะหรือว่าบ่
บัดนี้ จ้าสมัยก่อน
เป็นตลาด จ้ะๆ
แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นมีตลาดแล้วเดี๋ยว
ตลาด
ๆบ่แต่ก่อนน่ะเอาไปวางขายแบบใดนะคะแม่
นี้
แบบ
ก็ไปปูสาดวางขายค่ะ
ตลาดชุมชนนี่ล่ะ
ปูสาดเอา
จ้ะ
ครับยามมื้อเช้าจั่งซี้
ปู
อ๋อ
นะทุกมื้อ
สาดปูผ้ายางแล้วแต่ไผสิไปขายหั้นนะ
วันอาทิตย์ก็ค่อยเป็น
อ๋อค่ะ
ก็พากันขายจั่งซั้นมาตลอดนะ
ตลาด นัด
ค่ะๆขายมาเรื่อยๆ
วันอาทิตย์ก็เป็นตลาดนัด
จ้าขายมาเรื่อยๆ
จนซุมื้อนี้เพิ่นเป็นตลาดมีอาคารมีหยังแหน่แม่นบ่
จ้าจ้าเพิ่นมีอาคารเดียวเพิ่นเฮ็ดใหม่โอ๊ยเดี๋ยวนี้เพิ่นแฮ่งเฮ็ดใหม่หลายอย่างแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ จ้ะๆ
เป็นคือตลาดเมืองพิบูลนี่เดี๋ยวเขาเจ้ามาเช่าอยู่นะ
แม่นบ่แบบ
กำลังปรับปรุง
เช่าแบบขายเสื้อผ้าก็มี
อืมค่ะ
แบบขาย
ขายประจำบ่มาจักเทื่อก็มี
ผักขายหญ้าขายเห็ดขายหยังนี่ล่ะ
ตลาดหยังเกาะคะนี่แม่
ตลาดบันไดเหนือ
ตลาด
หมู่ 6แน่เนาะ
ตลาด ตลาดบ้านไร่เหนือ
ค่ะหมู่
ครับ
หมู่6
6จ้ะ
ของตำบลไร่ใต้นี่แหละตลาดประจำตำบล
อ๋อ อ๋อ จ้ะ
มีทุกมื้อ
คน ฮะมีซุมื้อเลยบ่คะแม่
ครับผม
ซุมื้อ
เหรอคะ
ยามเช้ายามเช้า
ยามมื้อเช้าทุกมื้อ
อ๋อ
วันอาทิตย์ก็
เลยจ้ะ
ค่ะ
เป็นตลาดนัด
จ้ะ
ใหญ่
ยามมื้อเช้ามีตลาดแบบนี้ซุมื้อ
จ้ามีซุมื้อ
จ้ะ แสดงว่าแม่กำลังปอกกำลังเตรียมอยู่นี่ก็คือขายมื้ออื่นเช้า
จ้ามื้ออื่นเช้า
อ๋อจ้ะๆแม่คะกว่าเราจะได้มาสับข่าปอกจั่งซี้เนี่ยเราต้องปลูกข่าแดงนี่ประมาณจักเดือนจักปีคะแม่ จั่งสับหน่อมาเฮ็ดได้
ปีหนึ่งนี่ละ
มันก็ดีเป็นปีไปโลดแหล้วเนาะถ้าเราเพียรดีก็ประมาณ6เดือน7เดือนก็ได้ขาย
ปีหนึ่ง
ค่ะค่ะ
เริ่ม
คือแม่ปลูกม่วนนี่ม่วนใกล้ๆเรือนแต่กี้มันดิน
ซับไป
ค่ะ
ใหม่เนาะ
ค่ะ
ปลูกก็ประมาณ6-7เดือนสมัยก่อนบ่มีคนปลูกดอกแม่นี่ล่ะเป็นบ้าอยู่ผู้เดียวอยู่นี่
จ้ะ <laughs> คือว่าจั่งซั้นคือแม่มักปลูกข่า
แม่น
อืมค่ะๆ
ไปหาขอมานำเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่าขุดเอาขุดเอา
ปลูกข่า
ค่ะ
ขายข่าได้ซื้อรถนี่200,000
ฮะ
เงินสด
เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องคะ พอได้ยินบ่พอดีไมค์เราผัดมีสองโตเนาะพ่อเว้านี่บ่รู้ว่าจะเข้าไปในนี้บ่อีหลีบ่คะแม่
เขาใกล้กันอีหลีนั่นแหละ
อันจั่งใดเกาะคะปลูกข่าขายข่าแบบนี้
ขาย ครับเก็บเล็กผสมน้อยไว้นี่ละ
จ้า
จนซื้อรถได้เป็นคัน
ครับผม
จ้า
ป๊าด
ใช้หนี้ก็เบิดคือกัน
ใช้หนี้ก็เบิดคือกัน
บ่แม่นซื้อแต่รถเดะใช้หนี้ก็เบิด
โอ้ใช้หนี้ก็เบิด
เป็นหนี้
เดี๋ยวนี้หนี้ ธ.ก.ส. ก็เบิด
เป็นหนี้เป็นสินเขานั่นนะใช้เบิด
บ่
ค่ะ
อยู่
มีหนี้มีสิน
เออ
ๆบ่มีหนี้มีสินญ้
บ่มี
อนข่านี่ล่ะแม่นบ่คะ
ครับผม
จ้า
พอได้อยู่ได้กิน
ป๊า
จั่งว่าเซาบ่ได้หั้นติ
ด ค่ะแม่
มันเป็นมัน จั่งใดล่ะ ก็คือจั่งมันอยากเฮ็ดมันอยู่จั่งซั้นนะ
ค่ะ
ที่จริงมันสมควรพอเซาแล้วมันก็เซาบ่ได้หั้นนะมันก็อยากเฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ
ค่ะ คือในใจก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ยยังอยากเฮ็ดอยู่ยังเฮ็ดไหวอยู่
จ้ามันก็คิดม่วนอยู่หั้นนะแม่นั่น
จ้ะ จ้ะก็ยังมีไว้
เดี๋ ยวนี้คือขายได้นี่ก็บ่ใช้เดี๋ยวสิเก็บไว้สิเฮ็ดบุญกฐิน
อ๋อบัดตานี้ขายทำบุญแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
คือสมัยแต่กี้ขายใช้หนี้ขายซื้อสิ่งของที่อยากได้
จ้า จ้า
แต่ซุมื้อนี้ไปในภาคใหม่แล้ว
แม่นเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ขายเพื่อ ทำบุญ
บ่เดือดร้อน
<laughs> คือเราบ่ได้เดือดร้อนอิหยังคือเราพออยู่พอกินแล้วน่ะเนาะ
จ้า
สร้างแต่บุญแล้วช่วง
แม่เนาะ
กิ
นี้
โอ้จ้ะสร้างแต่บุญแล้ว
นสองเฒ่าเนาะ
จ้ะแม่
บัดนี้ความตั้งใจแม่นั่นแม่อยากเฮ็ดบุญกฐิน
จ้ะ
แม่ก็เลยว่าขายข่าจนฮอดออกพรรษาสิบ่พอได้เฮ็ดบ่ว่า
จ้ะๆ
ปีที่แล้วก็
ซั้นดอก
อืมค่ะๆ
เอาพระพุทธรูปมาบริจาค
อยู่ดีมีแรงสิส่งข่าวอยู่ดอก
ค่ะๆแม่ค่ะๆดีหลายดีหลายอันแม่คะนี่เราสับมาแม่สับตอนใดคะใช้เวลาไปสับข่าตอนใด
มื้อเช้านี่ครับ
สับมื้อเช้านี่
อ๋อสับมื้อเช้าบ่คะ
ประมาณ
ตอนเช้า
2ชั่วโมงนี่ล่ะไปสับ
อ๋อสับมาเนาะก็จะตัดประมาณนี้แล้ว
จ้า
แดด
แม่ก็มาลอกมาปอกบ่คะ
จ้าจ้าจ้า
แดดบ่ทันร้อน
อืมเราล้างน้ำบ่คะแม่นี่
ล้างจ้าล้าง
อ๋อล้างน้ำปอกออกล้างน้ำ
เอามาก็ล้างนั่นติกะบะแม่ใส่น้ำไว้อยู่สวนนั่นแม่ก็เอาไปล้างอยู่หั้น
อ๋อค่ะ แบบงามเลยเด้อค่ะพี่น้องคะแล้วพ่อก็จะมีหน้าที่ปอกออกเนาะ
เป็นผู้ซอยเป็นผู้ซอย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเป็นผู้ซอยเด้อนี่คือลำที่แรกแม่จะเฮ็ดมาไว้แบบนี้เนาะ
ครับ
จ้า
แล้วพ่อก็จะมามีหน้าที่ปอกไอ้ปอก
ปอก ซอยเป็นผู้ซอย
ปอกตัวใดที่เขาแก่ออกเหลือแต่อ่อนๆเนาะค่ะแม่เนาะ
จ้า เอาแต่อ่อนๆมันไว้
อุ้ยข่างามหลายพี่น้องคะคือข่าตาแดงน้อยข่าแดงน้อย
ค่าแดง
จ้าข่าแดงหน่อยจ้ะ
ค่ะ นี่ กระปอกแล้วปัตตานีแม่ก็จะมีหน้าที่มาม้วนมัด
มัด มามัด
จักเฮ็ดจั่งใดดอกพี่น้องเดี๋ยวท่าเบิ่งใหม่เด้อเดี๋ยวให้เพิ่นแล้วมัดนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งใหม่มัดนี่อู้เฮ็ดงามหลายพี่น้องเบิ่ง
<laughs>
เฮ็ด
ติล่ะนี่
อัน
บ่เป็นเลยคน
นี่ๆๆๆนี่
ที่จริงนั่น
จ้ะ
มันยังบ่ทันงามเด้ค่ะนี่มันยังน้อยอยู่
เอาบ่คะ
แม่นยังบ่ทันงาม
ค่ะ
ปีนี้มันเพิ่งเริ่มต้น
คันธรรมดามันก็เกือบส่ำข่าเจ้ามาขุดอยู่เดียวนี่แหล้ว
อุ๊ยอีหลีบ่แม่
แม่น
ปานเกษตรแดงใหญ่
แม่น
ขนาดข่าน้อย
แม่น
นี่แม่ว่ายังบ่ทันงามพี่น้องแต่สาวน้ำยืนว่ามันงามแล้ว
บ่ ยังน้อยอยู่บ่ทันงามนี่
อันนี้มันใหม่ บ่ทันหน่อใหญ่
แม่ว่าน้อย
ต้องสับหน่อน้อยออกก่อน
เหรอคะเอาแม่เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้เบิ่งแหน่ใส่จักหัว ใส่จักต้น
นี่ละ
ประมาณ
4-5ต้นน้อยๆนำเอาน้อยใส่
อ๋อ
เฮ็ดบ่เป็นง่ายเด้คน
นำใหญ่ใส่นำ นี่เด้
สี่ห้าต้นเดี๋ยวเด้อค่ะแม่เดี๋ยวเด้อ
ก็ม่วน
ปกติก็เฮ็ดบ่เป็นเด้
จ้ะ ม้วน
จ้ะ
หักก่อน
อ๋อม้วนจั่งซั้น
ม่วนมานี่ เอาลงนี้
เขาจะบ่หักเนาะแม่เนาะ
บ่จ้ะ
แต่เฮ็ดบ่เป็นหักเลย
โอ้ แล้วเอายางมามัด
เอามัดไว้ก่อน
อืม จ้ะเฮ็ดจั่งใดอีกแล้วล่ะบ่คะแม่
จ้ะแล้วแล้วตัวนี้
อ๋อก็เอายางมัดไว้
บ่ทันเรียบร้อย
จ้ะ
แบบนี้
บัดนี้เราก็เอาอัน
เก็บ
โอ้ยังบ่ทันแล้ว
ใหม่มาใส่
โอ้
มันต้องเป็นคู่
อ๋อแม่ใส่สองอันบ่คะมัดหนึ่ง
จ้ะใส่สองอัน
นี่ขายจักบาทคะนี่แม่
ขาย 10 บาทจ้ะ
10 บาท
ฮะ
ขาย10บาท
มัดที่ตั้งไว้นี่10 บาท
จ้ามัดละ10บาทจ้ะบ้านเฮา
ป๊า ดพี่น้องคะ
เศรษฐกิจพอเพียง
ตกประมาณ <coughs> หน่อละบาทเนาะแม่เนาะ
จ้า
ตกประมาณหน่อละบาทนี่แม่เฮ็ดแล้วอันหนึ่งเด้อค่ะเบิ่งหันนี่พี่น้องนี่แม่ม้วนอีกนี่
ได้ นี่
แม่ม้วนอีก
บาดนี้ที่มันขึ้นจังซี้เราก็ปาดออก
ก็ต้องปาดออก
จ้าให้มันงาม
โอ้เล็มออกให้งามโอ้ยพี่น้องค่ะ
เราก็เอามาใส่กันจั่งซี้บาดนี้
บัดตานี้ก็มามัดรวมกันเป็นสอง
เราก็มัดแนวนี้นี่ติ
ตกประมาณเกือบ10หัวเนาะ
10หัวเก้าหัวแล้วแต่มันใหญ่
เก้าหัว
มันน้อย
8หัวจั่งซี้นะมันหัวน้อย
อ๋อ จ้ะ
คันน้อยหลายก็ผู้กินก็มันหยอมโพดนะบ้านเฮาเนาะ
จ้ะก็หยิบใส่
จ้ะบ้านเฮามัน คันน้อยหลายมันก็
จ้ะ
กินบ่อิ่ม
จ้ะแม่ก็หยิบใส่เพิ่ม
จ้า
ก็เอาพอดีคือเฮาเฮ็ดเป็นประจำแหละเนาะแม่เนาะก็จะกาได้ว่าส่ำนี้
จ้า จ้า จ้าจ้านี่แหละก็จั่งซี้แหละนี่
บ่แม่นชั่งกิโลเอาพี่น้องค่ะคือ
บ่ นี่
ส่ำๆกันซุมัด
แม่น
ค่ะ
ก็รู้จักในมือเพราะว่าเฮ็ดมาโดนแล้วก็รู้จักนะ
เซียนเซียนเขาเอิ้นเซียน
เซียนเนาะพ่อว่าเซียนว่าซั่นแม่คะมันขายมัดเป็นแบบเป็นสองมัดน้อยใส่กันแล้วก็เป็นมัดหนึ่งใหญ่นี่เนาะ
จ้า 10บาทจ้ะ
10 บาท
จ้า
ขายมาจักปีแล้วราคานี้ค่ะแม่
จะเริ่มปลูก
อย่าว่าจั่งซั้นติล่ะพ่อว่าแต่เริ่มปลูกว่าซั่นเดี๋ยว
แต่ก่อน5บาทเนาะ
ค่ะๆ
ก็ประมาณจัก 10ปีนี่ล่ะ
5 บาทนี่คือจั่งใดคะที่ขายแต่กี้นั่น
มัดละ5บาท
เนี่ย
มัดใดมัดใหญ่นี่บ่คะ
มัดติดนี่ล่ะแม่น
อันมัดบ่ใหญ่ปานนี้ดอก5 บาท
อ๋อ
นิดแหน่น้อยหนึ่งแต่ว่าก็
บ่ใหญ่ปานนี้
ค่ะ
เกือบส่ำกันอยู่สมัยนั้น
ประมาณ 7-8หัวว่าซั่นเถาะ
จ้า
ครับผม
อ๋อ
บ่
จ้ะ
สี่หัวห้าหัวนี่ล่ะ
จ้ะจ้ะ
สมัยนั้น
จ้ะ
ขายกำละ5บาท
จ้ะจ้ะเอิ้นกำละ5 บาท
จ้าเพิ่นเอิ้นเป็นกำ
จ้ะ ค่ะ แล้วแม่มาเปลี่ยนเป็น 10 บาทนี่ประมาณโดนปานใดล่ะคะ
กำละ5 บาท จ้ามาเปลี่ยนเป็น10นี่ล่ะ โอ้บ่แม่นสิเกือบ10ปีแล้วบ่
โอ้
โดนเติบเลยเดะ
เดี๋ยวนี้เอาไปวางบ่ได้
จ้ะ เป็นหยังคะ
คนสิตีกัน
โอ้ย <laughs> พี่น้องคะพ่อบอกว่าตอนนี้เอาไปวางบ่ได้เด้
โอ๊ย <laughs> อย่าเว้าโพดได้เจ้า
ต้องเชื่องไว้
คนสิตีกันว่าซั่นตีกันญ้อนหยังสิแย่งกันเอา
ครับเพราะว่า
ก็งามน่ะ
เรามีเจ้าประจำอยู่
ค่ะค่ะค่ะ
เรายามมื้อเช้ามีสายเขาเอาเบิด
เพิ่นมีผู้เอาประจำหั้นนะ
เราบ่ได้ไปนั่งขายยาก
แต่ว่าอั่น
อ๋อ
ผู้อยากก็แบ่งให้เอาจั่งซี้นะ
ไอ้ที่ว่าตีกันนั่นคือหมายความว่า อัน คันเอาไปขายให้เจ้าประจำเพิ่นเห็นเพิ่นก็
เพิ่นก็สิเครียดโอ้เพิ่น
ร้ายเรา ครับเพิ่น
จ้า
บ่ได้ว่า
เครียด
เพิ่นเอา
ซั่นเถาะอ๋อ
ต้องเชื่องให้เชื่องขาย
ประจำหั้นนะ
อ๋อ
ให้
โอ๊ยอยากกินของเพิ่นก็จะแม่นกินยากคือว่าบ่
แม่นจ่ม
เขาเจ้าจ่มตั่วล่ะ
อีหลีบ่แม่
กินเทิงทุกข์เทิงยากกินก็เชื่องกินเขาว่า
เออ เออย้านผู้หนึ่งเห็น
ย้านเจ้าของเพิ่นเห็นเพิ่นเอาประจำหั้นนะ
ซื้อบ่
อ๋อจะมีเป็นเพิ่นเป็นแม่ค้าบ่คะแม่
จ้าเพิ่นเป็นแม่ค้า
บัดตาเพิ่นก็จะรับนำแม่เป็นประจำ
จ้า
ไปขายต่อ
เพิ่นเอาประจำ
อ๋อแล้วเพิ่นไปขายจั่งใดแม่
โอ้เอามานี่หลายปีแล้วเดะ
บ่รู้ เพิ่น
ก
คะ
ไปนึ่งขายแปรรูป
็สิบ่กล้าอันนี้นะ
บ่แล้วแม่ ส่งเพิ่น10 บาทนี่บ่คะ
จ้าส่ง10บาท
ส่ง10 บาท
จ้าเลาไปนึ่งนำหั้นนะ
แสดง โอ้เพิ่นไปนึ่งใส่ปลานึ่งหยังจั่งซี้
จ้า
ไปแปรรูป
บ่คะเพิ่นไปแปรรูปอ๋อ
เลาไปนึ่ง เลาไปนึ่ง
แต่มีเท่าใดเพิ่นเอาเบิดแม่นบ่
เอาเบิ
เอาเบิด
ด
อ๋อค่ะแม่
แต่ว่าคนเฮ็ดสิเฮ็ดให้ได้บ่
<laughs> คนเฮ็ดสิเฮ็ดให้ได้บ่ว่าซั่นอ๋อจ้ะๆก็
เลายังว่าเฮ็ดมาให้หนูแหน่มาเฮ็ดมาให้หนูแหน่
จ้ะๆ
มันก็เฮ็ดบ่ได้นี่แหล้ว
ค่ะ
คือของเรานี่เอาไปบ่ต้องไปอิหยังล้างน้ำก็นึ่งเลย
จั่งว่าสอนอั่น
ค่ะ
บ่มียาก
ผู้หนึ่งนั่นคือกัน
จ้ะๆแม่
พี่น้องกันนี่ล่ะสอนให้เพิ่นเฮ็ดมัดข่านี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะแม่
จั่งว่ามื้อนั้นก็มาอั่นมาตลาดเห็นกัน
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นเอาข่าใส่ถุงมันยาก
อืมเพิ่นว่ายาก
เพราะว่ามัดแล้วคันเราบ่อยากให้มันเหี่ยวเราก็ใส่จั่งซี้
อ๋อ
นี่
นี่ๆมีใส่ถุงนำค่ะพี่น้องคะนี่ๆๆอ๋อนี่ก็แบบเป็นมัดน่ะแม่นบ่คะแม่แต่ว่าแม่เอาใส่ถุง
จ้า จ้าจ้าเอาใส่ถุงใส่ถุงบ่ให้มันเหี่ยว
ค่ะ บ่ให้เหี่ยว
จ้า
อ๋อจ้ะนี่
ขายมื้อนี้บ่เบิดก็ขายมื้ออื่นสมมุติว่าคนซื้อไปขายหั้นนะ
จ้ะ 10 บาทเด้ค่ะนี่พี่น้องคะ
จ้าแม่น
ใส่ถุงแบบนี้เลยแล้วมี
เลา
ค่ะแม่
ก็เลยว่า
ค่ะ
อั่นหนูอั่นเอาใส่ถุงยากยายเฮ็ดจั่งใด
ค่ะ
หนูเอาใส่เอาซื้อถุงน้อยมันใส่ยากบอกเพิ่นว่าบ่ให้เพิ่นเอาถุงใหญ่เอาถุงส่ำนี้นะ
จ้ะ จ้ะๆ
บัดนี้เพิ่นเลยว่าโอ๊ยหนูใส่ยากมันถุงน้อย
เอาแม่ใส่จั่งใดใส่ให้เบิ่งแหน่
มานี่ข้อยสิสอนเจ้าก็เลยว่า
จ้ะๆ
ก็มัดซะก่อนจั่งเอาใส่
อ๋อ
บ่แม่นว่าไปม้วนแล้วเอาใส่โลดนะ
เดี๋ยวนะแต่แม่บ่เห็นมัดนี่ค่ะนี่
แกะออก
เดี๋ยวมีวิธี
มันเข้าไป
บ่
การ
แล้ว
มีมัดเดะนี่
มีวิธีการนี่
มันเข้าไปแล้วไปแกะ
โอ้มีที่มีแต่เอาเบิ่งๆอ๋อแม่หยิบจากมัดนั่น
เอาท้ายท้าย ครับผม
จ้า
แม่หยิบจากมัดที่มัดไว้แล้ว
แม่นนี่
อ๋อแม่เฮ็ดจั่งซี้
บัดนี้เราก็เอาตัวนี้ออกติล่ะ
จั่งเอายางออกอ๋อ
แม่น น่ะ
มาสิยากเนาะแม่บัดนี้
ยากอยู่เลย
<laughs> ผู้บ่เป็นก็ยากไงพ่อ
เอานั่น
เออนี่อยู่ในถุงปานใดบัดตานี้แม่นบ่แม่
<laughs>
เอ้ยมันสิยากเข้าไปอยู่ในถุงแบบงามเลยพี่น้อง เออเขามีเทคนิคเนาะ
แบบบ่ต้องเหี่ยวหั้นนะ
แบบบ่เหี่ยวเก็บใส่ตู้เย็นได้
ลางคนก็เฮ็ดบ่จักก็
โดนเดะนี่ จ้ะ
เอาไปวางขายก็แด่อยู่หั้นติล่ะ
อ๋อ
เขาก็บ่อยากเว้าง่ายซะคันมันแด่มันดำ
แม่นบ่บ่สะอาดเนาะแม่เนาะนี่ๆแม่เฮ็ดแบบสะอาดเลยพี่น้องคะนี่
แม่น นี่เดี๋ยวก็ใส่ถุงเบิดติล่ะม่วนนี่
ใส่ถุง จ้ะ
เอาไปกันหนึ่งเลยลวกเลยกินเลย
จ้ะ นี่เบิ่งติล่ะ
แบบขี้ดินบ่มีพอเม็ดนะนี่คือเราอั่นไป
ค่ะ
บ่ได้เสียเวลา
คืออั่น ล้างน้ำเอาโลดนะคือบ่ต้องไปคอนว่ามันแก่รึบ่แก่นะเพราะว่าแก่คือบ่เอานี่เห็นบ่ปาดออกเบิดหัวแก่
จ้ะ ค่ะ เออแม่คะแม่ปาดไว้นี่ คือส่วนใดของเขา
ส่วนเหลือ
ส่วนที่แก่คือ
แก่อันแก่มันคอนออก
ส่ำเหลาออกบ่แม่
จ้ะ
แล้วแม่ตัดไว้จั่งซี้นี่เอาไปเฮ็ดหยังได้คะแม่แบบนี้
เฮ็ดแจ่ว
อ๋อไปตำแจ่ว
เฮ็ดแจ่วบองน่ะงามๆน่ะ
อ๋อเหรอคะ
นะ
จ้ะ
เราก็ไปคั่วเฮ็ดแจ่วบอง
อ๋อจ้ะแม่นๆๆโอ๊ยเนาะเป็นตาหอมดีคัก อัน
จ้ะ
เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องคะนี่ๆแม่เพิ่นเหลาออกคือนี่ที่เป็นแก่แหน่แม่นบ่คะแม่
จ้า
อุ๊ยเอาไปคั่ว
แก่ก็บ่แก่แรงนะแต่ว่าคันมันมีแก่แหน่จักหน่อยก็เอาออกจั่งซี้นะเพราะว่าเราเฮ็ด
ค่ะ
บ่ให้แก่เลย
ว่าให้คนกินนี่บ่มีปัญหานั่นนะ
ลูกค้าเอาไป
จ้ะๆแม่
บ่ได้เสียเวลา
โอ๊ยพี่น้องค่ะ
คือบ่ต้องไปคอนอีกว่าซั้นซะ
ที่ลวกทีหนึ่งนี่ก็ล้างน้ำ
ค่ะ
แล้วก็ลวกหนึ่งเลย
นี่แม่เอาไปล้างน้ำอีกจักเทื่อก็นึ่งเลยเนาะเฮ็ดกินเลย
แม่น นึ่งได้กินเลย
สะอาดแรงพี่น้องเฮ็ดงามหลาย
บ่ได้คัดบ่ได้คัดบ่ได้ตัด
อันแม่ค้าเหมาไว้แล้วติบ่คะแม่
จ้ะ
แม่นครับ
กำลังสิว่าหนูเหมาได้บ่คะแม่
<laughs> เพิ่น
เพิ่นสั่งไว้บ่
เอ้าก็ยังว่ามื้อหนึ่งเฮ็ดไว้ให้ผู้หนึ่งก็สิมาคุมเอาจ้ะเพิ่นสั่งไว้
เพิ่นสั่งไว้บ่ ก็จั่งว่าติล่ะขนาดหนูเห็นหนูยังอยากได้เลย
เพิ่นมาคุมเอาเนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอ๊ยบ่ได้บ่ได้วะมันสิผิดสัจจาว่าเสียสัจจาบ่ได้บ่ได้วะ
เออ มันสิผิดใจกันเนาะ ถ้าแม่เพิ่นบ่รับปากแม่ค้าไว้แล้วพี่น้องคะนี่สิเหมาไปแจกพี่น้องเจ้าของเดะนี่ <laughs> คือปอกเองก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าแม่เพิ่นเฮ็ดงามเฮ็ดงามเฮ็ดสะอาดเนาะ
อัน ลูกสาวลางเทื่อก็
โอ๊ยจ้ะ
อันขุดข่าให้แหน่ยายสิซื้อเอาดอกเสียไปอั่นฝากครู
จ้ะ จ้ะ
ครูลูกสาวเพิ่นนะ
ก็เป็นตาซื้ออีหลีก็อยากได้ไปฝากผู้นั้นผู้นี้คือว่าแม่อันตกลงแม่ค้าเหมาแล้วบ่คะ
เพิ่นเอาเบิดแล้วจ้ะ
<laughs> แม่บ่ให้เหมาซ้ำกำลังสิว่าถ้าว่าซั้นมื้อนี้หนูสิเหมาแม่
เพิ่นเอาเบิดแล้วบ่เหลือเดะนี่
โอ๊ยเพิ่นเอาเบิดแล้วนั่นเห็นบ่พี่น้องขายดีดี
เฮ็ดไว้ให้เพิ่น
แม่คะหลายคนถามหนูน่ะหลายคนถามว่าถ้าปลูกข่าน่ะขายไสเพิ่นว่า
โอ๊ย
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ขายคือแม่นี่คะแม่
ของกินเนาะ ของกินนี่คือตั้งแต่เสื้อผ้าแฮ่งบ่ขาดง่ายยังได้ขาย
อืม ค่ะ
เอาจั่งซั้นซะ
จ้ะ
ของกินนี่คือถ้ากินแซ่บคือสมัยยังหนุ่มยังน้อยเนาะ ก็กินแล้วก็อยากอีกหั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ของต้องเฮ็ดให้มีคุณภาพ ถ้ามีคุณภาพบ่อึดแม่ค้าบ่อึดผู้อยากได้
แต่ว่า ห้ามแก่ แก่ข้อมือหนึ่งก็บ่ได้ต้องตัดออกค่อนออก
ค่ะแม่
บ่ให้มีเลยหั้นนะ
แล้วก็บ่อึดผู้ขายแข่งเดะ
ค่ะ
แบบว่า
เขาเจ้าก็เอาไปขายอยู่
เชื่อขนมเจ๊กกินได้ว่าซั้นซะ
ค่ะ
ขายหลายก็บ่ขาดผู้อื่นน่ะ
คือเฮ็ดให้ดี
ครับ
แม่น
เฮ็ดให้ได้คุณภาพเนาะค่ะแม่เนาะ
แม่น แม่น
คือถ้ามันแก่มันหยังก็ต้องตัดออก
ตัดออกตัดออก
ก็คือข่าอ่อนก็ข่าอ่อนน่ะเนาะแม่เนาะ
แม่
แม่น
<laughs> บ่แม่นข่าอ่อนปนแก่แม่นบ่
บ
อัน่นี้คุณภาพล้วน
รับประกันให้ก็ยังว่า
คือกินได้เบิดหัวว่าซั่นเถาะอืม
ๆแม่นแม่น
รับประกันให้คือบ่มีคำว่ากินบ่ได้
ค่ะกินได้เบิดหัวอีหลีกินได้ตั้งแต่
คือนึ่งคือกินได้หั้นนะ
แต่ดิบปีแล้ว
กินได้เบิดเลยแม่นบ่แม่
จ้า
ตั้งแต่หัวยันยอดเขาแต่
แม่น
นี่เลยกินได้เบิดเส้นนี่ล่ะพี่น้องค่ะเป็นเส้นหนึ่งนี่ๆ
แม่น
สะอาดปลอดภัย
สะอาดปลอดภัยแล้วแม่ปลูกแบบอินทรีย์แม่นบ่คะแม่
อินทรีย์อินทรีย์
แม่น
บ่ได้ฉีดว่านฉีดยาหยัง
บ่ได้โอ๊ย
บ่
บ่ได้ฉีดยากเดะค่ะก็คือแม่เฮ็ดนั่นแหล้ว
แม่นบ่คะแม่
หม้องใดหนอนลงก็ตัดก็ดึงออก
จ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแปลงเด้อพี่น้องเด้อจริงๆสาวน้ำยืนเคยถ่ายแล้วเทื่อหนึ่งอยู่แปลงเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกขนาดแม่ถอนมาขุดมาแล้วยังเต็มๆแบบเป็นจิ๋วจีอยู่ค่ะ
ค่อนออก จ้ะ
แม่น
<laughs> ยังเต็มสวนอยู่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งแม่
เห็นบ่ใส่ก็ขี้ไก่เอาเฟืองกลบจั่งซั้นนะ
อันนี้ จ้ะ ค่ะค่ะ
จักหน่อยนี่รุ่นต่อไปแฮ่งสิงามติรุ่นนี้ยังบ่เท่าใดหั้นนะ
ถูกฝนจั่งซี้ก็
เขาถูกฝนนี่แม่นบ่คะแม่
จ้า
ค่ะ
สุดยอด
แม่เริ่มต้นปลูกแม่เฮ็ดจั่งใดนะคะปลูกข่าแดงน้อยนี่ค่ะแม่
ก็
ที่แรกเลย
ขุดหลุมมันนี่แหล้ว ขุดหลุมแล้วเราก็
ค่ะ
เอาลงประมาณจักสี่ห้าลำ สามลำจั่งซี้นะสมมุติ
จ้ะ ได้รองก้นหลุมอยู่บ่คะแม่
ก่น ถ้าสมมุติว่าเรา พันธุ์น้อยเราก็ใส่หลุมละสองต้นจั่งซี้นะ
อ๋อหลุมละสองต้นแค่นั้นก็ได้
จ้า
ถ้ามีหลายแหน่ก็ใส่สี่ห้าลำเลย
แม่นถ้าใส่หลายเราก็ได้ขุดง่าย
จ้ะ
ได้ขุดไว
ค่ะค่ะ เขาออกหน่อเร็วแม่นบ่
แม่นมันออกหน่อ
ห้องก้นหลุม
จ้ะ
เร็ว
กับปุ๋ยอินทรีย์บ้านเรานี่ล่ะที่ไป
ใส่ขี้งัวขี้หยังรองก้นอยู่
ครับผม
ขี้งัว
บ่คะ
ครับ
ขี้งัวแฮ่งหน่อใหญ่
ที่ไปใส่นี่ล่ะ
อ๋อเหรอคะ
แม่น
ใส่รองก้นหลุมอยู่บ่คะแม่
บ่ได้รอง
อ๋อไว้ใส่ทีหลัง
ให้มันติดซะก่อน
อ๋อให้เขาแตกขึ้นมาให้เขาติดก่อน
แม่น บ่ต้องไปใส่มันก่อน
เขางอกหน่อพู้นบ่
ก็ให้เขาติดแล้วบาดนี้ เขาติดแล้วเรารู้ว่าเขาติดแล้วเราก็ใส่บาดนี้
จ้ะ ใส่ขี้งัวได้
จ้า ใส่ขี้งัวใส่ขี้ไก่
ปลูกบ่ยากคือแนวอื่นดอก
ใส่ขี้งัวขี้ไก่ได้
บ่ยากบ่ยากเฮ็ดง่ายอยู่
แล้วเฮ็ดจั่งใดคะแม่บัดนี้เอาเฟืองกลบอยู่บ่คะ
ก็คันมันอันนี้หน้าแล้งเราเอาเฟืองกลบบ่ให้มันแห้งหั้นนะ บ่ให้หน้าดินมันแห้งว่าซั้นซะ
ค่ะ ค่ะแล้วให้น้ำเขาจั่งใดคะแม่
ก็มื้อละเทื่อยามมื้อเช้า
โอ้ให้มื้อละเทื่อ
ลางเทื่อก็สามมื้อเทื่อหนึ่ง <laughs> แล้วแต่สะดวก
แม่นบ่แล้วก็เบิ่งตามสภาพดินนำแม่นบ่เออ
จ้าแล้วแต่สะดวกว่าซั้นซะ
อ๋อจ้ะๆๆ
คันสะดวกก็คือให้ดู๋แหน่ คันบ่สะดวกก็ แหล้ว 2-3 มื้อเทื่อหนึ่งถ้าติดธุระก็คือบ่อยู่จักหน่อยก็พาพ่อไปหาหมอก็ว่าง3มื้อ
จ้ะ จ้ะ
ง่ายง่าย
อืมจ้ะจ้ะง่ายแม่นบ่คะพ่อ
ข่าแดงนี่ง่าย
บ่ต้องย้านมันตายแฮ่งขุดแฮ่งแตก
ค่ะ อืม
มันติดแล้วก็ปล่อยเลยก็ได้
อ้าวบ่คะ
คือม่วนนี่ก็บ่ค่อยได้
ค่ะ
แฮ่ง
ค่ะ
รดน้ำเดะ
ขุดแฮ่งแตกอันนี้แม่บ่ได้แต่งเดะนี่
ค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องสิเอาให้เบิ่งเป็นป่าเลยเด้พี่น้องแม่คะแม่ปลูกอยู่นี่ประมาณหลายปานใดฮึ สินี่
อยู่นี่บ่แม่นสิ40-50อยู่บ่
ประมาณ40-50กอ
จ้า
แล้วทั้งพุ่นล่ะคะอีกสวนนั่นค่ะ
โอ้หลายอยู่ทางนั้น
ถึง100กอบ่คะ
ถึง
ประมาณตีซะว่าบ่เกิน200กอหรอกเนาะแม่เนาะ
จ้าๆประมาณนั้นน่ะ
ที่แม่เฮ็ดอยู่นี่
ประมาณนั้นน่ะ
ที่ขายข่าจนได้ซื้อรถจนใช้หนี้เบิดนี่พี่น้องปลูกประมาณ200กอเท่านั้นเด้ค่ะ <laughs> แม่นบ่คะแม่ปลูกประมาณนี้
จ้าแม่นๆๆๆ
คือ
เพียรเอา
เพียรเอาแม่นบ่
เพียร
จ้า
เฮ็ดให้ได้เนาะ
ให้หน่อมันออก
จ้า
ให้หน่อเขาออกหลายๆ
หลายๆ
แม่น
แล้วช่วงที่เขาออกหลายๆสมัยแต่กี้น่ะค่ะแม่ เราสามารถสับได้ซุมื้อบ่คะหรือจั่งใด
ได้ซุมื้อเดี๋ยวนี้ก็สับได้ซุมื้อแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าสภาพคนสิให้บ่นะ
อ๋อบ่ทันคือปกตินี่แม่สับได้ซุมื้อแม่นบ่คะ
จ้า สับได้ซุมื้อแต่ว่าคนนี่สิเฮ็ดได้บ่
สับได้ซุมื้อ
เอาจั่งซี้ซะเอาความจริงเนาะ
ซุมื้อนี้ ค่ะๆแม่ คือซุมื้อนี้คือคนนี่
บ่ไหว
แรงบ่ไหวว่าซั่นเถาะ
คนเฒ่า
แต่ถ้าสมัยแต่กี้น่ะคือสับซุมื้อเลยแม่นบ่คะแม่
จ้า ไปซุมื้อเก็บนั่นเก็บนี่ใส่ไปเต็มรถไป
มื้อหนึ่งอ้าว อ๋อค่ะเอามื้อหนึ่งอะตอนแต่กี้น่ะค่ะแม่แบบเราเฮ็ดอยู่จั่งซี้ผสมผสานในสวนแหน่นี่เราสิตกรายได้ประมาณมื้อละเท่าใดคะแม่ ที่ได้เก็บได้ ซื้อรถนี่นะค่ะแม่
ฮ้วย
จ้ะ
ลางมื้อก็พันก็ได้
ละพันก็มี
โอ้
700 800 1,100 1,200นั่นแหน่นี่แหน่เนาะแนวมันหลายอย่างหั้นนะ
ค่ะแม่ ค่ะ ค่ะมีหยังแหน่แม่นอกจากข่า
ปูปลา
ค่ะ
ปลาก็มีแต่กี้ไปขายเนาะบักบวบ
จ้ะๆจ้ะ บักบวบ
บักถั่ว
ค่ะ
บักพริกนี่แหล้วบักอึไปซั้นติ
อ๋อค่ะ
ก็เก็บใส่กะตาไปนำกันมันก็ได้เต็มรถไปหั้นนะมันก็
จ้ะ จ้ะ ไปซุมื้อซุมื้อว่าซั่นเถาะ
ไปซุมื้อ
โอ
แต่ว่าช่วงนี้ปีมาปีนี้
้จ้ะ
ลด
จ้ะ
รถ
เพดานลง
<laughs> บ่ไหว
ลดพิกัด
พอแล้วพอแล้วค่ะ
บ่ไหวนี่ไปขุดมาแล้วก็ไปนอนซะก่อนแหน่จั่งได้มาเฮ็ดนี่
เออ แม่นบ่คะ
นอนแล้วนอนแล้วลุกมานี่มาเฮ็ดนี่
แม่นบ่ ขุดข่าแล้วต้องไปนอนพักก่อนเดี๋ยวนี้
ลดตามอายุ
ข้าวก็กินบ่แซ่บ
แล้วจั่งพากันมานั่งปอกมานี่แม่นบ่โอ้จ้ะก็
กินบ่ได้หลาย จ้า
แต่ก็อยู่ดีมีแรงแข็งแรงอยู่ค่ะแม่เนาะจ้ะ
จ้า จ้า แต่ก่อนน่ะบ่คันเมื่อยมากินข้าวก็มีแรงแม่นบ่ล่ะเดี๋ยวนี้มันบ่อยากข้าวคันเมื่อยน่ะ
จ้ะ ค่ะๆ โอ้เมื่อยมีแต่อยากนอนบ่
มีแต่อยากนอนอาบน้ำเขาบ่นอนนอน
<chuckles> โอ๊ยอยากนอนก็นอนเท่านั้นตั่วเนาะแม่เนาะเออก็
เขาบ่นอนเปิดแอร์มันเย็นเย็นมีแรงก็นอนเท่านั้นตั่ว
ค่ะ แต่ก็เป็นอิหยังที่เฮ็ดบ่ยากเนาะแม่เนาะแม่นบ่คะ
บ่ยากมันก็เป็นความสุขทางใจเรานำหั้นนะ
จ้ะๆ
ขึ้นอยู่กับ
จ้ะ
ความ สนใจของเราเนี่ยขยันขยันอย่างเดียว
ค่ะ
คันว่าโอ๊ย
สนใจขยันแหน่
จ้ะ
บ่อยากเฮ็ดดอกว่าซั้นก็นั่งอยู่ก็อยู่ได้อยู่
ค่ะค่ะ
ก็พอได้อยากได้กินอยู่เงินเดือนก็600อยู่
<laughs> บ่แม่นดอกลูกเต้าเพิ่นก็เบิ่งแยงดีพี่น้องคะเท่าที่รู้มาคือบ่ได้ทุกข์ได้ยากอิหยังบ่ได้ขลาดเขินเนาะแม่เนาะ
ก็พอได้อยากได้กินอยู่
เพียงแต่ว่า ม่วนนี่ล่ะแม่นบ่ <laughs>
ตาบก้นพุงปากอยู่
มันเคยเฮ็ด
คนเคยเฮ็ด
จ้า
ก็ม่วน
ตามที่จริงแล้วก็ลูกเต้าเขาบ่เฮ็ดหรอก
จ้าๆลูกเต้าเพิ่นก็บ่อยากให้เฮ็ดเพิ่นก็อยากให้
ครับ
นั่งๆนอนๆเลาะเล่นอยู่จั่งซั้นล่ะแม่น
ที่จริงเขาเจ้าว่าแม่เฮ็ดเวียกบ่เป็นเดะ
เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่ ฮะ
เขาเจ้าว่าแม่เฮ็ดเวียกบ่เป็นเดะ
บ่ ไผว่า
โอ้ยดำนาเป็นบ่เพราะว่าเฮ็ดเวียกเป็นบ่คนแนวนี้เพราะว่า
เออ ดำนาบ่เป็นแต่เราค้าขายเป็นเดะแม่ <laughs> เป็นแม่นบ่แม่นบ่คะแม่
โอ้ยเป็นเบิดไถนาก็เป็น โอ้ยไถนารับจ้างมื้อละ60 บาทสมัยแต่กี้
อ้าวแล้วผู้ใดคือกล้าว่าแม่แบบนั้น <laughs> เขาเจ้าบ่รู้นี่ล่ะเนาะเอ้าบ่เป็นหยังบ่ผิด
มีอยู่ ว่าก็บ่ผิด
เขาเจ้าบ่รู้คือบ่ผิดคือ
ก็เว้าก็จั่งซี้แหล้วโอ๊ยของคนขี้คร้านเนาะสิเฮ็ดหยังก็ว่าซั้นแหล้วเนาะ
อ๋อแม่ว่าแม่นบ่เออ
จ้า
ก็สิเฮ็ดหยังก็
คร้านมันเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ดตั่วว่า
อืมค่ะแต่นี่มาเบิ่งนี่พี่น้องคะที่แม่เฮ็ดอยู่นี่เอาจั่งซี้ซะแม่เนี่ยทั้งเบิดที่เฮ็ดมานี่มื้ออื่นเช้านี่เราจะได้เงินประมาณจักร้อยคะนี่แม่
อยู่นี่บ่คันมัดแล้วเบิดก็ประมาณ300นี่ล่ะ
จ้า จ้ะ ได้300อยู่
จ้า
นั่นถ้า
ก็เอาอย่างอื่นไปนำแหน่ติล่ะ
จ้า
ยังบ่ทันได้เก็บได้กำอยู่ก็มีบักอึก็ข้างเรือนพู้นบักนาวแหน่
อิหยังอีกบักนาว บักอึก็มีบักพริกเนาะ
แม่น แม่น
โอ๊ยหลากหลายพี่น้องถ้าเอาไปนำกัน
บักพริกแม่ยังบ่เก็บเดะขี้คร้าน
หนูเห็นอยู่ต้นหนึ่งอะเต็มต้น
ข้างบ้านก็บ่อึดเดะ
แม่นบ่คะแม่
หลายอยู่
บ้านแถวนี้มีเบิด
เออ
<laughs> แม่นบ่คะ
บักอื้อก็มี
เห็นอยู่สวนค่ะเบิ่งหั้นเต็มต้นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องคะจ้ะ
บ่อึด หลายอยู่
บักทุเรียน
ถ้าแม่นเอาไปอีหลีถ้าตั้งใจเก็บซุอย่างไปก็บ่ต่ำพันเนาะแม่เนาะ
โอ๊ย ได้
ได้เนาะอืมจ้ะ
ได้อยากได้กินอยู่ขี้ร้าย
คือ
จ้ะ
ก็ 600 700
มีเวลาก็ปลูกทุเรียนนำ
อันนี้บ่นี่
จ้ะ
อั่นปีแล้วนี่
จ้าๆแม่
แม่ก็เอาเช้าละ500 500นี่
ฮะ เช้าละ500
แม่นแต่ค่านี่เช้าละ500 500มื้อวานนี่ก็400อยู่มื้อก่อนนี่แหมมื้อวานนี่บ่ไป
แม่นบ่
ก็400อยู่
ถ้าจะเอาน่ะคือได้แต่ว่าหั้นบ่สับซื่อๆด้วยกำลังเราอ๋อ
แม่น บ่ไหว บ่ไหว เอาไปตามสภาพ
จ้ะ
ก็ยังคิดว่าต่อไปก็สิเอามื้อละ150หรือ200
<laughs> ก็แล้วแต่เราสะดวก
ว่าแต่หิ้วเข้าไปตลาดเขาก็
เขาเอิ้นใส่โลดแม่นบ่
เขาว่า โอ๊ยจักแม่นเจ้าคนมีค่าเนาะเขาว่า
จ้าแม่โอ๊ยคนมีค่านี่ดีหลายเด้อพี่น้อง
เออจักแม่นเจ้าคนมีค่าเนาะแม่ใหญ่เขาว่าแม่นว่าคนจั่งซี้แหล้วคนมีค่าว่า
เบิ่งติ จ้ะ ค่ะ จ้ะ
เขาเว้าพะโล้นะ
เลือกได้เดะนี่สิเอามื้อละเท่าใดเนาะแม่เนาะ
จ้ะเขาเว้าหยอกนะ
จ้ะๆเอาหรือบ่เอาขึ้นอยู่กับเราเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
ค่ะเราอยากได้เท่าใดเอาหรือบ่เอา
แม่นว่าอยากไปซุมื้อก็ไปได้แต่ว่ามันนั่นไปบ่ไหวก็เลยหยุดไว้ซะก่อนจั่งซั้นนะก็พักไว้ซะก่อนว่า
จ้ะ อืม
บักนาวก็ยังบ่
จ้ะ
ตกบ่แต่งปล่อยให้มันรกธรรมชาติไปเลย
<laughs> บักนาวก็หลายเด้พี่น้องค่ะคือเพิ่นปลูกหลากหลายแล้วนี่ได้ยินว่าลงทุเรียนนำเด้พี่น้อง เอาเด้อสิท่าเบิ่ง
โอ๊ย มีโอกาสสิพาเขาไปชมสวนในเด้อ
ค่ะๆงามแล้วบ่คะแม่
เกือบ โอ๊ย คันส่ำสาวน้ำยืนนี่เกือบท่วมหัวแล้ว
ท่วมหัวหนูแล้ว <laughs> แฮ่งผู้สูงอยู่ <laughs> เอาจ้าๆแม่
สิพาไป อั่น ชมอยู่ดอกจักเทื่อ
จ้าๆแม่จะได้ไปอยู่ดอก
ให้เจ้าของเพิ่นเซาจากโควิดก่อน
<laughs> เจ้าของเพิ่น
จั่งว่าเพิ่นโทรมาหาอยู่มื้อนี้
จ้าๆว่า
เขาเป็นเจ้าของล่ะ แต่ว่าพ่อแม่หั้นเป็นผู้เฮ็ดให้หั้นนะ
จ้าๆ
เป็นผู้เบิ่งผู้แยงให้เขา เขาเฮ็ดบ่เป็นดอก
จ้าตอนนี้รักษาตัวอยู่
พวก จ้า เซาแล้วล่ะ
ก็บ่
เซาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเซาแล้ว
อ๋อเซาแล้ว จ้าจ้า
เซาเบิดซุคนนั่นล่ะแต่ว่าเมียกับลูกเพิ่นนั่นบ่ติดดอก
อืม ค่ะค่ะ
เพิ่นรู้ผัวเพิ่นนั่นไปงานศพ ไปงานศพมาก็มานอนอยู่โรงแรมบ่ได้มานอนเรือนนะ
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้ว่าไข้ก็ตรวจก็ว่าเป็นโควิดก็เลย อั่นโทรบอกเมีย
ก็เลยบ่ได้กลับมาบ้านอืม
ก็เลยโทรบอกเมียว่าติดโควิด เมียก็ว่าผัวสิเข้าบ้านก็เลยหอบลูกไปอยู่รีสอร์ท
<laughs> โอ๊ยจะเป็นคัก
กำลังขนของเดี๋ยวนี้ยายสิไปอยู่รีสอร์ทว่าซั้นพู้น
เพิ่นว่า
อั่นร้าน อั่น กกขามพู้นติล่ะรีสอร์ทหลัง
ค่ะๆ
อั่น ร้านอาหารกกขามนั่น
จ้าๆ
เพราะว่าลูกเพิ่นเป็นหมู่กันกับลูกเลานะกับ
จ้ะเลยได้ย้ายไปทางนั้นอ๋อ
แม่อ่อนนั่น
จ้าๆๆๆอ๋อค่ะ
นั่นล่ะ จั่งว่าไปอยู่หั้นเพิ่นก็ช่วยเบิ่งช่วยแยงช่วยบริการกันอยู่หั้นติล่ะ
จ้ะ
เลาดีดีแม่อ่อนนั่นก็ดี
จ้ะ ค่ะๆค่ะโอ๊ยเนาะเอาเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งไอ้
วานก็เห็นกันอยู่ จ้าจ้า
สวนข่าเด้อพี่น้องเด้อแม่เฮ็ดงานต่อก็ได้หนูไปเองก็ได้ค่ะแม่จ้ะ
จ้าจ้าอ้าวอ้าว
นี่พี่น้องคะดีคือหยังนี่เด้คนมีค่าค่ะ
เอาซั้น
อะขอบคุณหลายๆค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้าหวัดดีจ้า